โอ้โหพี่น้องดูปลาแรดฮะเนี่ย ตัวใหญ่นะ เขาจะมีลูกๆเขา ตัวเล็กๆนะนี่อยู่กันตามเสาเนี่ยนะ นี่ลูกปลาแรดนะ ก็จะ เหมือนมีเสาเป็นบ้านนะเสาสะพานนะ ตัวกำลังน่ารัก ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งปลาแรดเลยนะเพราะว่า มันมี แม่ปลาตัวใหญ่อยู่ หลายตัวนะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยเนี่ย ก็จะอยู่ตาม กอไม้อยู่ตาม ตอไม้นะก็ชอบแบบนี้แหละนะ ย้ายมาดูอีกฝั่งเห็นไหมฮะเนี่ยก็มีอีกตัวหนึ่ง โน่น มี อีกตัวหนึ่งอยู่โน่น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  ก็อยู่กันเป็นคู่นะฮะนะ มีคู่บัดดี้ด้วยเออ ดีจังนะฮะ ปลาแรดเขาอยู่กันแบบเป็นคู่บัดดี้เลย ก็จะหากินตาม ใกล้ๆฝั่งนี่แหละนะ ว่ายไปว่ายมา นี่ฮะ อยู่ไม่เหงาฮะมีเพื่อนมีเพื่อนนะ ปลาแรดนะ โน่นฮะโผล่หัวมานิดนึง เนี่ยชมเพลินเลยฮะเหมือนกับ น้าเล็กมี ตู้กระจกนะตู้ปลาตู้ใหญ่ๆนะ ดูเพลินๆฮะ โอ้โหนั่นน่ะมีหลายตัวด้วยนั่นนะ โอ้ โหหลายตัวเลย เนี่ยลูกปลาแรดกำลังงามอ่ะตัวประมาณสักฝ่ามือเนี่ย คือวัยขนาดนี้ไม่รู้ว่าเขา เป็นวัยเจริญพันธุ์หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะนะ เขาจะไปไหนก็ไปเป็นคู่เป็นคู่นะนี่นี่ ก็น่ารักดีฮะในธรรมชาติ น้าเล็กก็พามาชม ปลาแรดกันใน คลองของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ